แต่ไม่มีกล้วยกล้วยมาก่อน
สวัสดีครับผมโจนะครับ วันนี้ผมพามาอยู่กับร้านกล้วยทอดนะฮะ
แต่ไม่กล้วย
กล้วยทอด ในตำนานจริง ๆนะครับ
ไม่ออกมาสักที
ไม่ทอดสักทีนะ แล้วก็มีไข่
ใช่
อันนี้เขาเรียกไข่อะไรนะ
ไข่ข้าวค่ะ
ไข่ข้าวใช่ไหม
ไข่ข้าว
ไข่จังหังนะ
ใช่ค่ะ
ไข่จังหัง แล้วอันนี้อะไรครับ
น้ำพริกค่ะ
แมงดาไหมหรือว่า
ไม่ใช่ค่ะ น้ำผัก
อ๋อ น้ำผักกระทอนน่ะเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
บางคนไม่รู้จักน้ำผักกระทอนนะฮะ มันเป็นยังไงนะ
มันเป็นน้ำผักที่เขาเอามาต้มเหมือน ไม่เคยเห็นต้นเหมือนกันแม่ทำ
มันจะเป็นพอเวลาเขาต้มนะครับ มันจะเป็นน้ำสีดำๆนะฮะ ถ้าบางท่านเนี่ยจะเอาไปทำน้ำปลาหวานนะ กินกับมะม่วงนี้นะฮะนะครับ
ใช่
คือคนเรานี่สรรหากินอยู่นะฮะ ของแปลกๆใหม่ๆอย่างนั้นอย่างไข่เนี่ยนะครับ ก็ ปกติไข่ต้มธรรมดาก็ได้เนาะ อันนี้เป็นไข่ข้าวจริงๆ เป็นไข่ที่จะเสียแล้วนะฮะ หรือบางทีไม่เสียนะเขาก็มาทำให้เสียได้นะครับ แล้วก็มาต้มมานึ่งนะครับจำหน่ายนะฮะ นึ่งเอาใช่ป่ะ แล้วก็มีน้ำปลานะฮะ นี่น้ำ
ซอส
ซอสยี่ห้ออะไร
แม็กกี้ค่ะ
แม็กกี้โหใช้ของดีด้วยนะ แม็กกี้นะ ถ้าซื้อเยอะแถมเป็นขวดนะครับ <laughs> ซื้อน้อยแถมถูกน้อย แล้วก็มีผัก ส่วนอันนี้นี่จะเป็นผักมาจากบ้านนะ ใช่ป่ะ นะครับมะนาวแล้วก็ตอนนี้นะครับ
มะนาวจากบ้าน
ช่วงเดือนมีนาเนี่ยนะฮะมะนาวแพงมากนะฮะ มีนาเมษาเพราะว่า อันนี้ถุงอะไร
10 บาท
10 บาทเออ
ค่ะ
ขายได้เหรอ10 บาท
ขายได้จะหมดแล้วเนี่ย
ไม่พูดถึงมันถูกเกิน เพราะว่ามะนาวแพงนะฮะมันเหตุผลที่มะนาวแพงช่วงนี้เพราะว่าไม่มีน้ำนะครับ แล้วบางสวนเนี่ยนะครับ ไม่มีผลผลิตนะ ถึงมีมันก็จะไม่ได้น้ำเยอะนะฮะบางที พอออกมานี่ลูกใหญ่เท่าส้มเลยนะ นี่ถ้าไปวางกับร้านนะเนียนกริบเลยนะ ลูกใหญ่มากนะครับ ถุงละ10 บาทนะครับ อันนี้ ถือว่าถูกนะ วันก่อนนะผมไปซื้อ
มะนาวหรือส้ม
<laughs> ผมไปซื้อ3 ลูก20 บาทไปโดนลูกเล็กกว่านี้อีกนี่เราบ้างไซส์นี่นะมันเนี่ย3 ลูก20แพงนะตลาด นะครับ แล้วก็นี่เป็นกระหล่ำนะครับ อันนี้เป็นแหนงนะฮะแหนงกระหล่ำนี่เอาไปผัดนะฮะ ผัดใส่3 ชั้นก็ดีใส่หมูกรอบก็ดีนะฮะอร่อยนะครับ แล้วก็เป็น หมักซีดา ดาบร้อนเนาะ